อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นะคะ สวัสดีนะคะ น้องๆป หนึ่ง ทุกคนนะคะ วันนี้มาเจอกับคุณครูเปิ้ลในวิชาภาษาไทยนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะคุณครูได้ฝากวิดีโอเรื่องอะไรคะ อ่าใครดูกันไปแล้วบ้าง นะคะ เป็นวิดีโอเรื่องสระไทยนะคะ ซึ่งให้นักเรียนนะคะ ทบทวนสระ ต่อจากที่เราได้เรียนรู้กันไปเมื่อวานแล้วนะคะ ซึ่งกิจกรรมเมื่อวานที่คุณครูฝากให้นักเรียนได้ทำการของสองอย่างใช่ไหมคะลูกอ่ากิจกรรมกิจกรรมที่หนึ่งก็คือให้นักเรียนฝึกอ่านสระภาษาไทยนะคะกับผู้ปกครองใช่ไหมคะ และให้ผู้ปกครองเซ็นชื่อนักเรียนอ่านได้แล้วนะคะ ให้ผู้ปกครองให้คะแนนนักเรียนด้วยการเซ็นชื่อนะคะ ส่วนกิจกรรมที่สองคุณครูให้นักเรียน ส่งคลิปวิดีโอการอ่านสระในภาษาไทยมาให้คุณครูได้รับชมกันนะคะ สำหรับนะคะกิจกรรมวันนี้นะคะ คุณครูได้ส่ง วิดีโอเพื่อให้นักเรียนทบทวนสระในภาษาไทย ไปให้ชมนะคะอีกครั้งหนึ่งนะคะ และ หลังจากชมวิดีโอกันไปแล้วนะคะ ให้นักเรียนนะคะ หยิบใบงานแผ่นนี้ขึ้นมานะคะ แล้วคัดนะคะ คัดสระในภาษาไทย ลงในสมุดภาษาไทยของนักเรียนนะคะอ่านะคะ ต้องคัดด้วย ลายมือที่สวยงามใช่ไหมคะนักเรียนต้องคัดด้วยลายมือที่สวยงามนะคะ และตัวบรรจงเต็มบรรทัด นะคะ เป็นยังไงบ้างคะนักเรียนกิจกรรมในวันนี้นะคะ อ่ายากไหมเอ่ย ไม่ยากใช่ไหมคะอ่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็จะฝาก นักเรียนไว้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ